ครับมาแนะนำให้รู้จักพืชอีกชนิดหนึ่งครับเป็นดอกไม้สวยครับ อ่า ต้นเป็นไม้เนื้ออ่อนครับเป็นไม้พุ่ม ดอกเป็นเหมือนระฆัง ครับ เหมือนระฆัง
เป็นหลายพวงแท้
มันอยู่เป็นเป็น เป็นช่อๆนะครับ
มาสองพวงเขาก็ยิบให้
ลักษณะใบก็
ครูให้มันอีก
เป็นใบกุหลาบนะครับเป็นคลื่นแต่ใบมันอ่อน
ไม้แหละลืม
นะครับไม่ไม่มีหนามนะครับไม่มีหนามแต่เป็น
มาละ
ขอบจัก ขอบมันขอบมีหนามแต่ไม่ใช่นะครับ
ไอ้
ครับ สวยงามปลูกง่ายครับตัดชำก็ขึ้น ตัดกิ่งไปก็ไปชำตรงที่ชื้นๆก็จะงอก นะครับอันนี้ต้นเรียกว่าต้นทอง ทองอุไร ครับทองอุไร ครับ ตอนนี้ถ่ายก็วัดใหม่สุนทรนะครับ ระหว่างกันมาดูนะครับปลูกง่ายมากครับ ครับ ขอกิ่งหนึ่งก็ไป ตัดทำชำตัดกิ่ง ตัดกิ่งเนี่ยกิ่งประมาณเนี้ย ตัดกิ่งไปตัดตัดเป็นคืบๆฝังดินก็งอกครับ นะครับตอนก็งอกง่ายแต่ชำไวกว่าได้เยอะด้วยนะครับ ครับให้มารู้จักต้น ทองอุไรนะครับมองมาในเรื่องนะครับอลามสวยงามครับสบายตาสบายใจ